โอ้ตอนที่ประกาศคะแนนออกมาเนี่ยโอ้โหลุ้นกัน คนละเสียงเราว่ากันนะลุ้นเสียงสุดท้ายเนี่ย
ครับผม
ตอนนั้นในใจเป็นไงบ้าง
ก็ลุ้นครับลุ้นครับ
ลุ้นใจสั่น
ครับ ครับ
นะประกาศเท่านั้นนะยอดเหล็กเพชรเท่านั้นแหละโอ้โหโล่งเลย
ครับ ครับ
แต่น้องเขาหงายท้องตึงเลยนะ
ครับ ก็ต่างคนต่างมั่นใจครับ
ต่างคนต่างมั่นใจนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางฝั่งนู้นเนี่ย เขาอยากรีแมตช์แน่นอน
ครับผม
ถ้ามีสักภาคเป็นไงฮะ
ก็คิดว่าคงได้ต่อยกันครับผมเพราะว่า
นะครับ
ไฟต์นี้ก็สนุกแล้ว
นะ
ถ้าไฟต์หน้าก็ต้องมีแน่นอนครับ
ไฟนี้เราคิดว่าเรามีอะไรผิดพลาดที่ต้องกลับไปแก้ไขอีกเนี่ย
ก็ไฟต์นี้โดนเยอะไปหน่อยครับรับเยอะด้วย
การป้องกันตัวไม่ดี
ครับผมไฟต์นี้ โดนของน้องเขาเยอะด้วยครับ
อาวุธของเราวันนี้หนักพอไหมวะเนี่ย
ก็หนักพอสมควรครับตอนเอาน้องเขาไม่ลงจริงๆครับผมครับ
โอ้แต่ว่าน้องเขาแข็งแรงมากว่ากันเถิดนะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ถ้าให้10คะแนนเต็มวันนี้ให้ตัวเองเท่าไหร่ดี
ก็ให้สัก8ดีกว่าครับ
ให้แค่8 พอ
ครับผมครับรับเยอะด้วยตอนนี้
รับเยอะไป
ครับเพราะว่าอาวุธน้องเขาหนักแรงด้วยครับเบียดไปเวียดขึ้นมาครับเพราะว่าน้องเขาต้องแรงกว่าเดิมอยู่แล้ว
สองแผลนี่ กี่เข็ม
เย็บแผลเดียวครับผม
อ๋อเย็บแผลเดียวแผลไหน
ครับผม บนหัวครับ
อ๋อบน
ครับผม
กี่เข็ม
3ครับ
แล้วตรงนี้ไม่ได้เย็บ
ไม่ได้เย็บครับ
มันเป็นอะไรครับ
มันเหมือนมันปิครับ
นะ
มันปิออกมัน
อ๋อปริเฉยๆโอเค
ครับผมครับ
โอเค
ของยอดเหล็กเพชรนี่ตั้งเป้าในวันลุมพินีอย่างไรบ้างฮะ
ก็ตั้งเป้าก็อยากทำฟอร์มให้มันชนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่อยาก แพ้อยากชนะอย่างนี้ครับมันไม่ถึงสัญญาสักทีครับ
นะ
อยากทำฟอร์มให้ไปถึงสัญญาวัน
ก็ยังเอาให้ยังหวังอยู่แหละว่างั้น
ครับครับ
ผลงานสถิติต่างๆเนี่ยต่อยวันลุมพินีมากี่ครั้งแล้วเป็นไงบ้าง
มันก็
จำได้ไหม
10 ครั้งมั้ง10 ครั้ง11 ครั้งนี่แหละครับ
อ่าฮะ
ก็มันมีชนะบ้างแพ้บ้างอย่างนี้ครับมันไม่รวดเดียวครับ
เออ
ครับผมมันยังไม่ถึงฝันครับผม
นะครับ นะครับนะยังไม่ถึงฝัน
ครับ
ก็เป้าฝันของเราก็คือว่าสัญญา
ครับผม
มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะว่างั้นนะ
ครับ ครับ
ครับวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าแฟนมวยทั้งในเวทีแล้วก็ทางบ้านให้กำลังใจยอดเหล็กเพชรเยอะมาก
ครับ
คุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยบ้าง
ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกท่านครับผมวันนี้ผมก็เต็มที่แล้วครับน้องเขาก็เต็มที่ต่างคนก็มาเต็มที่ครับสนุกขอให้มันสนุกครับแพ้ชนะเป็นเกมกีฬาครับผม
ครับผมขอให้โชคดีครับยอดเหล็กเพชรครับ
ครับผมครับ
และโชว์ไปหนึ่งบทเพลง
แรปโชว์แรปโชว์
สอสมหมาย
เฮ้ยวันนี้แกบาดเจ็บไหมมือเป็นไง
ไม่เจ็บครับมือ
โอเคนะ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ